ผู้ต้องหาที่ได้ตัวณที่เกิดเหตุ มีแค่เจ็ดคนหรือมากกว่านั้นครับขอสอบทานอีกทีผู้ต้องหาที่ได้ตัวณที่เกิดเหตุเจ็ดคนเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับมีเจ็ดคนครับ
แต่แต่แต่สจจยืนยันว่ามีอีกสองคน
ใช่ครับ
ก็คือลูกเขยและหลานชายซึ่งก็มีบทบาทในเหตุการณ์ด้วย เขาเขาตั้งคำถามกับตำรวจว่าทำไมไม่นำตัวมาสอบด้วยครับสองคนนั้นครับ
ครับอย่างนี้ฮะก็คือว่าเอ่อณที่เกิดเหตุเนี่ยก็ เข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะเป็นเอ่อมีมีในที่เกิดเหตุจะมีหลานชายกับเขยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่ด้วยแต่ก็คือเอ่อมันก็คืออยู่อยู่ที่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยว่าเกี่ยวข้องอย่างไรซึ่งตรงเนี้ยมันก็ต้องสอบปากคำแล้วก็ในส่วนของผู้เกี่ยวเกี่ยวข้องว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับซึ่งจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปสอบปากคำแค่ฝั่งคนร้ายแล้วเราจะเชื่อเขาอย่างเดียวหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเราต้องสอบปากคำทุกฝ่ายแม้กระทั่งตำรวจที่ที่เอ่อฝั่งของสจโต้งที่มา
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ด้วยท่านท่านสจจอยด้วยนะครับท่านสามารถที่จะให้การได้อะไรได้
ครับ โอเค ครับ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 แต่คราวนี้ที่เขาติดใจกันตรงนี้ครับท่านรองครับก็คือ
ครับผม ครับ
ทำไมไม่นำตัวลูกเขยกับหลานชายของโกธร ไปสอบปากคำณวันแรกทิ้งช่วงทำไมครับที่เขาสงสัยกันนะนะ
เออไม่ใช่ครับสอบตั้งแต่วันแรกเลย
อ๋อนำตัวไปสอบตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะ
อ๋อสอบหมดแล้วทุกคน
ครับมาทุกคน
เท่ากับว่าเท่ากับว่าคืนวันนั้นนำตัวไปสภ.เมืองเจ็ดบวกสองคนถูกไหมฮะ
ครับอย่างนี้ฮะอย่างนี้ฮะคุณคุณดนัยจำได้ไหมฮะว่าว่าคุณดนัยบอกว่าเออเออรอบแรกที่ผ่านมาบอกว่าเออเรามีพยานพยานแวดล้อมและพยาน
ในในที่
ที่เข้าไป
ใน
เกิดเหตุ
ที่ที่เกิดเหตุอย่างไร
เหตุการณ์
ใช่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 จำได้
ใช่ค่ะสี่กับ
พยาน
จำได้
สาม
พยานไอเอ่อตอนนี้ก็คือที่แวดล้อมที่ว่าข้อเท็จจริงอะไรยังไงก็คือบรรดาแม่บ้านคนดูแลที่ที่อยู่อยู่อีก
อยู่ใน
ห้องหนึ่งอยู่อีกโซนหนึ่งนี่คือพยานแวดล้อมที่เห็นนะที่ที่ได้ฟังได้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 เห็นบ้างอะไรบ้างใน
ครับ
ค่ะ
ส่วนของอาจจะไม่ได้เห็นอาจจะฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ยังไม่แน่ใจในในสอบสวนเพราะผมก็ไม่เห็นอะไรนะครับในส่วนของอีกส่วนหนึ่งคือพยานที่ที่เข้าไปคือตำรวจตำรวจที่พบในที่เกิดเหตุครับ
ครับ ครับ ณ ในในที่เกิดเหตุอ่าในที่เกิดเหตุนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเค ทีนี้ทีนี้พยานแวดล้อมที่เรา มาร์กไว้สำหรับการสอบปากคำมีทั้งหมดกี่คนฮะสามหรือสี่ฮะ
อืมบอกว่าจะประมาณสี่สี่นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
สี่ใช่ไหม
โอเคกลมๆกลมๆประมาณสี่คน
ผมก็จำไม่แต่ คือ คือ อย่างนี้ฮะ
ครับ
ตอนเนี้ยก็เราก็สอบเป็นพยานแต่ถ้าเกิดเราพบว่า มีการกระทำความผิดมีเอ่อได้หลักฐานได้เบาะแส
ครับ ครับ ครับ
ต่างๆว่า
ครับ ครับ
คนเหล่านี้เกี่ยวข้อง
โอเค
ไม่ละเว้นแน่นอน
โอเคได้ได้ได้ทีนี้ทีนี้พยานแวดล้อมอย่างเช่นแม่บ้าน มีรวมกลมๆก็คือสักสี่คนส่วนพยานณที่เกิดเหตุมีอยู่สักสามคนไหมฮะประมาณนั้นไหมฮะ
ครับ พยานที่เกิดเหตุมันไม่ถึงขนาดนั้นคือหมายความว่าตำรวจที่เข้าค้นนะครับ
ก็คือ
พยานตำรวจตำรวจที่ที่ที่เข้าไป เข้าไปล็อตแรกเข้าไปล็อตแรกว่าพบเห็นที่เกิดเหตุเป็นอย่างไรอะไรนี่คือคือเข้าไปที่เหลือเนี่ยคือผู้ต้องหา
ทีนี้ทีนี้
ว่าง่าย ในส่วนของของ
ทีนี้
ของที่เกิดเหตุนะครับก็จะมีเจ็ดคน
ครับ เจ็ดคน
มีสจโก้โต้งสจโต้งแล้วก็เอ่อเอ่ออีกข้ออีกอีกพยานแวดล้อม
โอเค
พยานแวดล้อมเท่านั้นแหละครับ
ครับ
ค่ะ
ในที่เกิดเหตุจริงๆ
ครับ ครับครับ
อืม
ครับ
ลูกเขยกับหลานชายของโกธรอยู่ในกลุ่มพยานอะไรครับ
พยานแวดล้อมณขณะนี้
อ๋ออยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มพยานแวดล้อม
ณตอนนี้นะ
เราสอบปากคำไปแล้วใช่ไหมฮะ
ณขณะนี้ สอบไปแล้วครับ
สอบไปแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องต้องบอกนะฮะว่า
ที่สจจ ครับ
ถ้าเกิดเอ่อเอ่อมีข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็พบว่ามีการกระทำความผิด
อืม ครับ
เรา
ครับ
ดำเนินการทันทีครับ
โอเคพยานในที่เกิดเหตุที่บอกว่ามีอยู่เจ็ดคนด้วยกันนะครับซึ่งก็ได้แก่ตำรวจที่เข้าค้นชุดแรกใช่ไหมครับ
ไปพยานตำรวจในที่เข้าค้นใช่ครับ
รวมถึงตำรวจติดตามสจโต้งด้วยไหมครับเป็นที่รู้กันนะครับว่าสจโต้งจะมีคนสองกลุ่มติดตามกลุ่มหนึ่งก็เป็นพลเรือนฝีมือจัดจ้านสักนิดหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตำรวจนี่แหละนอกเครื่องแบบก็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 คอยติดตามก็ก็คอยติดตามสจโต้งนะครับไอ้ที่บอกว่า เจ็ดคนตำรวจเข้าค้นรวมถึงตำรวจติดตามสจโต้งด้วยหรือไม่ครับ
อืมตำรวจสจโต้งเนี่ยคือคือก็เป็นตอนนี้ก็คือมาให้ปากคำแล้วนะครับ
อืมอืม
มาให้ปากคำแล้วคือนักข่าวค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะสมัยนี้
อืม อืมครับ
ต้องยอมรับครับก็
อืม
อืม
ข้อมูลก็คือตามข่าวนะครับว่าก็มีมีสี่สี่นายที่
สี่นายด้วยกัน ค่ะ
ที่ให้ปากคำ
ค่ะ
ครับผม
ครบแล้วใช่ไหมฮะตำรวจติดตามสจโต้งที่อยู่หน้าประตูณคืนเกิดเหตุ
ณคืนเกิดเหตุ
นะตกลงสี่หรือห้าฮะ
ตอนนี้สี่นะครับแต่ว่า
สี่ใช่ไหมฮะสี่
ตอนนี้นะฮะตอนนี้นะครับ
มาให้ปากคำครบแล้วนะฮะ
ตอนนี้มาให้ปากคำแล้วครับมาให้ปากคำ
ครับครับ
ว่าแต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบนะครับตอนนี้ก็คือได้ตรวจยึดอาวุธปืนแล้วก็เอ่อสอบปากคำนะครับว่าที่เกิดเหตุเอ่อผลเกิดเหตุที่เห็นเป็นอย่างไรอะไรยังไงแต่รายละเอียดในการให้ปากคำผมขออนุญาตนะครับ
ครับ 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 ครับครับ ที่บอกว่าพยานณที่เกิดเหตุเจ็ดคนนั้นแล้วก็บอกว่าเป็นตำรวจที่เข้าค้นชุดแรกนั้นไม่รวมตำรวจติดตามสจโต้งสี่สี่คนนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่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 ครับแต่ว่า
ไม่รวมนะ อืม
เอ่อเอ่อ ในในส่วนของพยานตำรวจที่เข้าตรวจค้นเนี่ยตัวจำนวนเนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่าพนักงานสอบสวนจะสอบเพิ่มหรือจะสอบอะไรยังไงนะฮะ
โอเค โอเค ครับครับครับปืนที่ยึดได้จากบ้านของโกธรณที่เกิดเหตุยึดได้สามกระบอกใช่ไหมฮะสรุปแล้วสุดท้ายคือสามกระบอก
อืมยึดได้สามกระบอกหรือไม่นะฮะอ๋อที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือปืนเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุก็เอ่อพกสั้นยี่ห้อคานิกเนี่ยหนึ่งกระบอก
ครับ
ค่ะ
ปืนลูกซองยาวยี่ห้อเดย่าหนึ่งกระบอก
ครับ
พร้อมกับตรวจยึดจุดต่างๆอีกนะครับตรวจจุดยึดต่างๆของบ้านโพธรอีกก็เอ่อประมาณหกกระบอกครับตอนนั้น
โอ้ครับ
หกกระบอก
ครับครับ
แล้วก็แล้วก็เอ่อรวมของ ฝั่งของที่ของตำรวจตำรวจสี่นายอีกสี่กระบอก
โอเคครับ
ครับ
ครับก็โอเคทีนี้ปืนที่ใช้สังหารสจ.โต้งเนี่ย มาจากสองกระบอกก็คือเก้ามมคานิกเก้ามมคานิกเนี่ยเช็คแล้วทะเบียนเจ้าของเป็นเป็นของกอล์ฟใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เอ่อเป็นเป็นเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องหาที่เรารวบมาจากที่เกิดเหตุ ส่วนลูกซองยาวนั้นเป็นของเป็นของโกธรเอง
ต้องครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้ทีนี้ที่ในเจ็ดคนที่รับสมอ้างที่รับสมอ้างว่าเป็นมือยิงแล้วก็ แล้วก็อ้างว่าสาเหตุมาจากทะเลาะวิวาทปะทุอารมณ์นะครับมีอยู่แค่สองคนใช่ไหมครับที่รับสมอ้างก็คือกอล์ฟกับตูน
ถูกต้องครับนายก๊อฟกับนายตูนครับว่ารับรับว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนยิง
เป็นคนยิง ทีนี้กอล์ฟเนี่ยใช้ปืนของตัวเองก็คือไอ้ปืนสั้นคานิกส่วนตูนใช้ปืนลูกซองยาวของโกธรยิงใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
ตูนให้การอย่างไรได้ลูกซองยาวจากโกธรมาได้อย่างไรและโกธรเขาให้การอย่างไรทำไมปืนตัวเองไปอยู่ในมือตูน
อืมอันนี้ถือว่าขอขออนุญาตเก็บไว้เป็น
อยู่ในสำนวน
ข้อมูลในคดีนะครับ
อืม
ครับ
อืมครับ
ก็แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นความลับในคดีนิดนึงครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
อ่ะโอเค
คือคือคือที่ที่ซักตรงนี้ท่านรองที่ซักตรงนี้ก็เพราะว่า สังคมเขาก็คาใจและเขาก็กลัวว่าไอ้คดีนี้มันจะพลิกก็เพราะว่าหนึ่ง กล้องวงจรปิดของจังหวัดปราจีนบุรีมันเดี้ยงตั้งแต่ภายในบ้านของโกธร นอกบ้านก็เดี้ยงด้วยเขาก็แปลกใจกันอย่างที่สอง กอล์ฟการ์ตูนรับสมอ้างตัดตอนตัดตอนเลยผมยิง
อืม อืม
และสาเหตุก็คือทะเลาะวิวาทปะทุอารมณ์ตัดตอนเลย
ครับ
คราวนี้เราจะเอาหลักฐานอะไรไปเล่นงานไปดำเนินคดีเอากับทั้งเจ็ด รวมถึงโกธรด้วย
เรียนพี่ดนัยครับคือนอกจากเรื่องของตัวว่าเขายอมเขาคุยกันโอเคนั่นคือคือคนในบ้านของเขาตำรวจเราก็สอบปากคำแต่เราก็ไม่ได้ว่าเชื่อทั้งหมดเราจะมีพยานหลักฐานต่างๆอีกทั้งพยานแวดล้อมทั้งในเรื่องของเอ่อพยานทางนิติวิทยาศาสตร์เข้าไปนะครับถ้า ถ้าไม่แน่ใจนะฮะเรามีทั้งประชุมกันหลายรอบส่งระดับอาจารย์สืบสวนเนี่ยมาลงพื้นที่ต้องกี่ท่านก็หลายท่านนะทั้งรองผู้บัญชาการทั้งทั้งพี่อ้อท่านผู้ช่วยผบท่านลงมาเองท่านดูเองนะฮะอยากจากดูที่เกิดเหตุปั๊บแล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานปั๊บท่านตัดสินใจแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับ
อืม
ตาเตรียมนะครับ
ครับตะเตรียม
ตระเตรียมเท่านั้น
ครับ
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมเฉพาะกรณีของโกธรคนเดียวหรือหรือว่าทั้งหมดฮะ
ผมว่าเชื่อมั่นว่าในเรื่องของ
ทั้งเจ็ดคนเลย
ทั้งเจ็ดคนครับทั้งเจ็ดคนเพราะว่า เพราะว่าก็เชื่อมั่นในพยานหลักฐานครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เขาที่คณะทำงานเชื่อมั่นในพยานหลักฐานครับจึงพิจารณาครับ
อืม โอเค โอเค ตรงนี้เป็น keyword ทางกฎหมายที่น่าสนใจนะครับท่านรองท่านรองบอกว่าเพิ่มข้อหาชัดๆเลยตระเตรียมไตร่ตรองแล้วก็วางแผนเพื่อที่จะฆ่าสจ.โต้ง มันชัดเจนที่นี่หลักฐานอะไรล่ะครับที่เป็น สิ่งที่จะยืนยันในชั้นศาลว่าตระเตรียมและไตร่ตรอง
อืมผมผมว่ามันก็มีเอ่อหลักฐานเนี่ยมาเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างแม้กระทั่งทุกๆอย่างที่ว่าเออจริงๆนะพี่พี่ดนัยก็ได้นำเสนอไปหลายๆอย่างแล้วล่ะฮะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
แม้กระทั่งเรื่องของจริงครับจริงครับแม้กระทั่งเอ่อ
อืม
เอ่อวิถีกระสุนจุดยืน การเรื่องของตัวเอ่อรอยศพรอยล่องรอยตัวศพเอ่อกระสุนในศพว่าเป็นอย่างไรเข้าอย่างไรณตรงไหนจุดไหนที่จะยิงก่อนยิงหลังมีมีความหมายหมดครับมีความหมายหมด
โอเค โอเคไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นมันมันก็เป็น pattern ในคดีฆาตกรรมที่มันจะต้องทำอยู่แล้วแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้และมันโยงกลับไปที่โกธรอย่างไรล่ะครับ
อืมที่จะไปมัดได้
นี่แหละ สังคมเขาเขากำลังโฟกัสประเด็นนี้กันอยู่แล้วมันจะโยงกลับไปที่โกธร ได้อย่างไรล่ะครับ
อืมก็อย่างอย่างนี้ฮะ คือเจ้าของบ้านนะฮะ อยู่ใกล้ชิดขนาดนั้นขึ้นไปเลยก็คงไม่หลับเลย
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะขึ้นไปเลยห้านาทีสามนาทีก็คงไม่หลับเลยถามว่าแล้ว
อืม อืม
ที่นำเสนอข่าวไปมันก็บอกอะไรหลายๆอย่างเช่นว่า
อืม
เอ่อ ในส่วนของตัวผู้ต้องหาเนี่ยการแต่งกายเป็นอย่างไร ยืนอยู่จุดไหน แล้วขึ้นมาอย่างไงอย่างเอ่อถ้าเกิดไปคนที่อยู่ที่บ้านเจ้านายอะไรต่างๆทำ อย่างเอ่อไปทำอะไรเอะอะเสียงดัง นิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่าก็เขาก็ต้องคิดนะฮะมันเป็นแนวคิดว่าว่ามันจะทำได้ไหม จะเลือกได้ไหม
ครับ ครับ
อืม
ถ้า ถ้าเจ้าบ้านคิดอย่างไรถึงจะ
ถ้า
อ๋อ
อนุญาตไหมถึงจะเป็นยัง
อ๋
อืม
ไง
อ
คิดว่าไงฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมือปืนใส่รองเท้าผ้าใบย่ำขึ้นไปถึงชั้นสองถูกไหมฮะ
อืม
ก็มันก็เป็นภาพที่เกิดเหตุนะมันก็ภาพออกไปอย่างนั้นนะครับก็เห็นเห็นเป็น
โอเค
อืม
รองเท้าแล้วคิดยังไงครับ
โอเคโอเคแต่คราวนี้ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้กองอุ ผู้กองอุด้วยความเป็นตำรวจเก่าผู้กองอุเนี่ยก็จะรู้ทางหนีทีไล่ในเชิงของกฎหมายในเชิงของคดีเป็นอย่างดี อยู่ๆผู้กองอุก็มาบอกว่า ขณะที่เกิดเหตุโกธรอยู่ในห้องนอน
อืม
โกธรยังโทรมาถามผู้กองอุเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเสียงเอะอะโวยวายมีเสียงปืนด้วยปิ้งปังปิ้งปังผู้กองอุบอกกับนักข่าวบอกว่า ผู้กองอุยังบอกกลับไปว่าโกอย่าออกมาปิดห้องล็อกห้องอยู่แต่ในห้องนอน ผู้กองอุให้สัมภาษณ์อย่างนี้มันมีนัยยะอะไรอย่างไรครับ
เอ่อตรงนี้เนี่ยหลังจากที่พอ เกิดเหตุปั๊บแล้วก็เอ่อผู้กองอุ๊ออกมาออกมาให้สัมภาษณ์ปั๊บนะครับแล้วก็ตั้งแต่มีคลิปแล้วก็คือก็คือวันแรกเลยเนี่ยยังไง ก็ต้องเรียกเอ่อผู้กองอุ๊เนี่ยเข้าสอบซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้เรียกผู้กองอุ๊แล้วก็คนที่ผู้กองอุ๊กล่าวอ้างก็คือว่าอยู่กับนายกตุ๋ยตรงนี้ก็ได้เรียกสอบไปเรียบร้อยครับแล้วก็อยู่อยู่ในข้อมูลว่าที่เขาพูดแล้วโอเคไหมอะไรยังไงเนี่ยก็ขออยู่ในสำนวนครับ
อืม อืมอืม โอเคโอเคนายกตุ๋ยก็อยู่หน้าอยู่หน้าประตูนั่นแหละอยู่หน้าประตูนายกตุ๋ยเขาให้การสอดคล้องกับ ผู้กองอุไหมฮะเนี่ย
อืมก็อยู่ในสำนวนครับ
อยู่ในสำนวน
ที่แปลกใจนะท่านรองแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง ผู้กองอุเนี่ยเริ่มต้นชีวิตการเมืองท้องถิ่นก็เริ่มกับซุ้มของสจโต้งแต่แกให้สัมภาษณ์ล่าสุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาฟังฟังดูแกคล้ายจะปกป้องโกธร คล้ายๆแกจะปกป้องโกธรตามสมควร set story ให้เรียบร้อยเลยก็ยังฟังฟังดูก็ยังแปลกๆนะ
ก็ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ คนที่มาให้ปากคำหรือคนที่พูดอะไร แล้วมีการบันทึกไว้มีการให้ปากคำหรือเอ่อมามาคุยกับเจ้าหน้าที่ทำสอบสวนเรียบร้อยทกคนก็ต้องรับผิดชอบคำให้การตัวเองนะครับ
ครับ คุรับ ครับ ครับครับทีนี้คลิปแอบอัดระหว่างการโต้เถียงระหว่างโกธรระหว่างสจโต้งที่ปะทุอารมณ์ใส่กันรุนแรงและแอบอัดคลิปเอาไว้ นั้นน่ะนะครับปรากฏว่าบุคคลที่สามที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือผู้ผู้กองอู สุดท้ายผู้กองอูได้พูดกับนักข่าวว่าได้ส่งคลิปแอบอัดเต็มๆยี่สิบสองนาทีให้กับผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่า คำถามก็คือแล้วคลิปชุดเดียวกันยี่สิบสองนาที ผู้กองอูเขาส่งมอบให้ตำรวจด้วยหรือไม่ครับ
อืมของเอ่อ รู้สึกว่าเขาจะเผยแพร่มานะครับ ตำรวจได้รับตั้งแต่วันแรกเรียบร้อยครับ
เอ่อได้
ได้รับตั้งแต่วันแรก
ฉบับเต็มใช่ไหมคะฉบับเต็มเลยใช่ไหม
ได้ได้ชุดเต็มยี่สิบสองนาทีป่ะ
แล้วก็ แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อ เอ่อท่านผู้การก็ส่งมอบให้กับท่านท่านท่านผู้ช่วย ท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยก็ก็ฟังก่อนเข้ารายการรอบที่แล้วนะครับ
อ๋อครับครับครับคือคือคือที่ที่ปล่อยกันออกมามันมีเก้านาที ทีนี้ทีนี้
อ๋อ
ผู้กองอุพูดที่ยี่สิบสองนาที ตำรวจได้ชุดเต็ม ยี่สิบสอง นาทีตั้งแต่วันแรกแล้วใช่ไหมฮะ
ต้องต้องแต่วันแรกนะครับน่าจะต้องแต่วันแรกครับ
ได้จากผู้กองอุหรือได้จากลูกน้องคนไหนของสจโต้งครับเนี่ย
วันนี้ผมผมไม่ทราบ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะมันอาจจะละเอียดเกินไปสักนิดหนึ่งผู้กองอุเกี่ยวข้องอะไรด้วยไหม กับ
เกี่ยวข้องกับคดีด้วยไหม
กับกับเรื่อง
คดีเนี้ยค่ะ
เตรียมไตร่ตรองอะไรต่อมีอะไร
คือถ้าพยานหลักฐานเนี่ยมันอยู่ที่พยานหลักฐานวัตถุพยานอะไรต่างๆครับถ้ามีการให้การและเราคณะพนักงานสอบสวนพิจารณาว่าเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการตามข้อกฎหมายครับ
โอเคโอเคโอ้แค่นี้ก็ต้องขอบพระคุณมาก <laughs> มีอะไรที่เป็นความคืบหน้าที่ท่านรองอยากจะบอกกล่าวกับสังคมอีกอีกสักนิดไหมครับเชิญครับที่เป็นความคืบ
จะอัปเดตได้อีกไหมคะ
มีครับ
หน้า
คือใน ที่ผ่านมานะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับท่านพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงนะครับท่านรักษาการนะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้เปิดยุทธการนะครับเพราะว่าตามที่รัฐบาลเขาได้ มีการห่วงใยมาในเรื่องของผู้มีอิทธิพลนะครับจึงเปิดยุทธการทลายล้างนักเลง
ครับ
episode one นะครับเรื่องของ
ครับ
ปฐมบทไล่ล่านักเลงปาจีนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งการปฏิบัติเนี่ยก็ดำเนินการมาโดยตลอดตั้งแต่เกิดเหตุเลยนะครับเอาจริงๆเนี่ยที่ค้นที่นักข่าวไปไปเห็นค้นค้นเนี่ยก็บ้านที่ผู้เกี่ยวข้องลูกน้องโกธรก็คือส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่เราค้นไปแล้วเนี่ยออกหมายไปแล้วล่อเข้าไปเกือบ
ครับ
เกินเกินหกสิบเจ็ดสิบหมายเกินเจ็ดสิบที่ทั่วจังหวัดปราจีนที่เดียวนะฮะก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะดำเนินการดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยท่านจะมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่อง
โอเค
ยุทธการนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
โอเค โอเค
อ่ะรอติดตาม
ได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านรองขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะท่านรองผู้การคะ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พันตำรวจเอกประสงค์สิริทิพย์วานิชค่ะ
ด้วยความเคารพนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าท่านรองอยากจะนำเสนออะไรบ้างแต่ อารมณ์นี้ประสงค์ที่ที่จะถามอย่างนี้
ใช่อยากจะรู้ว่าไปถึงไหนยังไงและละเอียดข้อมูลที่มันออกมาเนี่ยให้ทางนี้ได้พูดบ้างอืม
ผมมีความรู้สึกอย่างเดียวนะ ผมย้ำอีกครั้งถ้า ผมเป็นคุณทักษิณและถ้าผมเป็นผู้กองธรรมนัส ผมจะเรียกสจจอยไปเป่ากระหม่อม อย่าให้ผัวต้องตายเปล่า
อย่าให้ตายฟรี
ดังนั้นสจจอยลงเถอะจอยลงเถอะ
ตัดสินใจใหม่
พี่ๆเขา back up
ตัดสินใจใหม่อืม
พี่ๆเขา back up และจะไม่ใช่และจะไม่ใช่แค่นายกอบจเท่านั้น จะรวมถึงการจัดทีมสจทั้งจังหวัดปราจีนบุรี
อืม
คำถามก็คือเจ้าของพื้นที่ดั้งเดิม กลุ่มของโกธรจะถอยไหม
ถ้าไม่ถอยล่ะ
ก็ไม่ว่ากัน
อืมแล้วถ้าไม่ถอยล่ะอยู่มานานอืม
ก็ไม่ว่ากัน
อืม แล้วถ้าถอยล่ะ
หนังชีวิตเรื่องนี้มันไม่ยาว
ก็จะยาว
มันไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาวเรื่องนี้ไม่ยาวผมเนี่ยเปิดขนาดนี้มันก็เยอะแล้วนะ
อ๋อไม่ยาว อืม
ผมคิดว่าคนที่ติดตามรายการเจาะลึกทั่วไทยเนี่ยเขาต่อจิ๊กซอว์ได้ทะลุปุโป่งหมดแล้วล่ะ ถูกไหม
พี่ดนัยไหนไหนเรื่องนี้ขอเติมนิดนึงได้ไหม
ได้
ทีมงานเขาไปค้นมาเขามี ไอ จี Story ของแทนไทยณรงค์กูล
ครับ
ความในใจบนจอณขณะนี้ค่ะด้วยรักและคิดถึงเสมอครับพี่โต้ง
โอ้โห
แสดงว่าแทนไทยกับสจโต้งเนี่ยเขาสนิท
ก็ผมบอกแล้วก็ผมบอกแล้วก็ผมบอกแล้วนี่ ในงานศพของสจโต้งมันบอกเล่าเรื่องราวโคตรเยอะเลยอ่ะ